สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแจกไฟล์ เอ่ม เป็นไฟล์ปัก ak ปักธงนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ มีสกาด้วยนะครับ นี่แอปที่เราต้องเตรียมนะครับคือ อาร์ เอส นะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอหยิบของแป๊บ <coughs> อ่ะ นี่นะครับแอป อาร์ เอส ของเรานะครับ ที่เราจะใช้วันนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ในแอปเลยนะฮะ <coughs> พูดติดขัดอะไรตรงไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่แป๊บนึง แล้วกดไปที่ตรงนั้นตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดแป๊บนึง ผมรอลงไฟล์ไว้แล้วนะครับ นี่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะแจกนะครับ ที่ผมติ๊กถูกเมื่อกี้ ลบตัวที่ผมลงไปก่อนนะฮะ <coughs> กดแตกไฟล์ไปที่นะครับ กดค้างแล้วกดสามจุดนะครับ กดตกลงนะครับ แล้วก็กดใส่รหัสนะครับ ผมจะเบลอรหัสไว้ก่อนนะจ๊ะ เบลอรหัสดีปิดรหัสไว้นะครับ <coughs> เอออ่าอ่าโอเคใส่รหัสเสร็จแล้วก็ตกลงครับ กดไปที่ไฟล์แล้วก็กดคัดลอกตรงนี้ มาครับคัดลอกนะ ที่ผมติ๊กถูกไว้เนี่ยกดคัดลอก กดปัด แล้วก็กด Android Data เลือก Free Fire นะครับ Free Fire แล้วก็กดไปที่ไฟล์นะครับ กดไปที่ไฟล์นะครับ กดอันแรก อันแรก อันแรก แล้วก็อันแรก แล้วก็อันที่สามนะครับ แต่อันนี้ผมขอตรวจเมื่อกี้ กดอันที่สามนะครับ กดวาง อ่ะ ไฟล์มันน่าจะบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมไปอันใหม่ก่อน ไปเอาไฟล์มาใหม่ก่อนนะครับ ติดแน่นอนนะครับ ผมทดสอบมาแล้วทดลองมาแล้วด้วยกด Android นะแล้วก็กดอันที่สามกดวางปึ๊บ นี่นะครับ ไฟล์มันจะลงมาเรียบร้อยแล้ว ไป ไปดูคลิปกันเลยนะครับ คลิปที่ผมปักธงนะจ๊ะ ไป โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดซับด้วยดี
What was he, what was he doing over there? Why you keep telling me these lies, don't care what it means to believe in a love that's fair. You got, you got, you got uh, secrets hiding in your head, and I know that's true. Doesn't Matter what I said, 'cause you always knew that I never would've left. I just lose my cool a lot, a lot, a lot. Why were you there on that day when you said that you be somewhere else? I don't know what to believe anymore, and I'm feeling lost. Whoa, I got all these questions, but never seem to find an answer.
ลงให้ติดเป็น เฉพาะเครื่องนะครับคนดู
Thought I learned my lesson, but that was just so wrong for damn sure. You hid the truth and all.